จากการท่านต่อไปต่อแขนให้พร
ครับสวัสดีครับ ตอนนี้เรามารับไหว้กันต่อนะครับ ในงานมงคลสมรสของ อุ๊กแล้วก็ เกตนะครับที่บ้านระริน ซึ่งอยู่ในพิธีของการรับไหว้ อันนี้ก็จะเป็นการรับไหว้ของญาติของ เจ้าสาวนะ รับไหว้รับผ้าไหว้เป็นการตอบแทน
ผู้ใหญ่ขอบพระคุณค่ะลำดับต่อไปสี่ท่านเชิญค่ะ
นี่ก็เป็นพี่ของเจ้าบ่าวนะครับ
ต่อแขนค่ะต่อแขนให้พรน้องเลยค่ะ
ญาติของฝ่ายเจ้าบ่าว
นะคะกล้องค่ะจับต่อแขนกันเลยค่ะ
นี่